ขณะนี้ผมอยู่ที่เมือง Oxford นะครับ ที่มีมหาวิทยาลัย Oxford อันลือลั่น ก็เลยขออนุญาตเล่าถึงเรื่องเมืองแห่งนี้สักหน่อยนะครับ หลายท่านอาจจะทราบกันอยู่แล้ว แต่ขออนุญาต เล่าสักเล็กน้อย หวังว่าไม่ถึงขนาดเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนนะครับ ตอนนี้ เป็น ช่วงเวลาประมาณสัก 8 นาฬิกาเขาบอกเดี๋ยวสักพักหนึ่งฝนจะตกครับ แล้วก็ขณะนี้ก็ 9 องศานะผมใส่ไว้หลายชั้นหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ อีกอย่างหนึ่งก็มีไขมันพอกตัว <laughs> หวังว่าจะไม่พอกตับนะครับ อยู่เยอะอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็คงจะพอทนหนาวได้ก่อนที่จะเล่าเรื่องจนจบนะครับ นะหลายท่านคงเคยมาที่นี่นะครับนะที่นี่ก็มีชื่อเสียงเนื่องจากมีมหาวิทยาลัย Oxford นะครับ มหาลัยแห่งนี้นี่ น่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่าตั้งมา 929 ปี นับถึงปีพุทธศักราช 2568 นี้เนี่ยครับ 929 ปีว้านานมากเลยนะครับนะเกือบพันปีแล้วนะครับ นะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราคงเคยได้ยินมหาวิทยาลัยชื่อเคมบริดจ์ใช่ไหมครับเคมบริดจ์นี่เป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งทีหลัง Oxford นะครับ เขาตั้งในปีพ.ศ.อะไรอย่าไปจำเลยครับเอาจำว่าอีก 120 ปีถัดมานะครับ ก็มีการตั้งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับนั่นก็คือประมาณ 809 ปีที่แล้วนะไม่ต้องจำพ.ศ.นะครับจำว่า 809 ปีที่แล้วเนี่ยตั้งเคมบริดจ์เป็นมหาวิทยาลัยใหม่นะครับ ทำไมถึงตั้งอย่างนั้นนะสองมหาลัยนี้เป็นมหาลัยที่เก่าแก่ทั้งคู่นะครับ Oxford กับเคมบริดจ์ บางคนก็เลยเรียกออกซ์บริดจ์นะก็คือเอาชื่อสองอันมารวมกันนะครับเขาบอกว่าในปีนั้นเนี่ยเมื่อประมาณ 120 ปีหลังจากตั้งมหาลัย Oxford เนี่ยครับชาวเมืองกับอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือชาวมหาวิทยาลัยทั้งหลายเนี่ยเกิดเห็นขัดแย้งกัน นะอาจจะมีเรื่องวิวาทกันด้วยนะครับ บุคลากรทางด้านการศึกษาของ Oxford ส่วนหนึ่งนะครับก็เลยย้ายไปอยู่ที่เคมบริดจ์ตั้งมหาวิทยาลัยใหม่นะนี่ว่าเป็นที่มาที่น่าสนใจนะครับ Oxford นี่อายุ 929 ปีนะครับแต่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่อันดับ 4 ของโลกนะครับ อันดับ 1 2 3อย่าไปยุ่งเขาเลยนะครับเอาแค่อันนี้เรียกกันนะครับอันดับ 4 ของโลกแต่ถือว่าเก่าแก่มากนะอย่างจุฬาธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยเนี่ยครับยังถือว่า อายุน้อยกว่ามากนะครับแต่นี่เป็นแค่ระดับ100 ปีในบ้านเราเนี่ยครับแต่นี่เขาเกือบพันปีมาแล้วนะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยครับโอ้โหมีทุนทรัพย์มหาลัยแห่งนี้นะครับมีทุนทรัพย์ถึง 268,000 ล้านบาทนะครับถ้าไปคิดเป็นบาท และปีปีหนึ่งเนี่ยมีงบประมาณถึง 94,000 ล้านโอ้แม่เจ้าเยอะกว่ามหาลัยไทยเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามีนักศึกษาอยู่เท่าไหร่ทราบไหมครับ ที่ Oxford เนี่ยมีนักศึกษาอยู่ 24,515 คน เยอะไหมครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็เยอะนะครับเป็นหมื่นนะแต่ถ้าเทียบแล้วไม่เยอะคือ 24,515 คนนี้เนี่ยครับเป็นเรียนป.ตรีเนี่ยประมาณ 12,000 นะที่เหลือเนี่ยนะครับก็เรียนป.โทป.เอกหรือชั่วคราวนะอื่นๆเป็นต้นนะเช่นว่ามาเรียนการศึกษาเป็นบางช่วงบางตอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับอย่างลูกสาวผมก็มาเรียนเรื่องการออกแบบตอนที่เรียนปริญญาตรีเรื่องเกี่ยวกับ สถาปัตยกรรมศาสตร์เนี่ยครับเป็นต้นนะครับถ้าเทียบกับมหาลัยไทยเป็นไงท่านทราบไหมครับโอ้โหมหาลัยไทยนี่ ใหญ่เทียบไม่ติดเลยครับอย่างเช่นรามเนี่ย มีนักศึกษา 370,000 คนโอ้แม่เจ้านะครับ หรือว่าสุโขทัยธรรมาธิราชนี่ 99,000 เกือบแสนนะครับเกษตร 69,000 ธรรมศาสตร์ 42,000 นะครับ นะฮะแล้วก็มหาลัยสารคาม 40,000 จุฬานี่ 38,000 อะไรแบบนี้เนี่ยครับแต่ที่นี่เนี่ยครับนะรวมๆแล้วทั้งปริญญาตรีโทเอกแล้วก็รวมๆแล้วประมาณ 24,515 คนเท่านั้นเองนะครับคือคนที่มานี่คงจะได้รับการคัดสรรมาอย่างดีนะครับ เขาบอกว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองมหาวิทยาลัยก็คืออยู่ได้เพราะส่วนหนึ่งเป็นมหาวิทยาลัยนะครับเป็นเมืองมหาวิทยาลัยนี่เป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเอาวิทยาลัยต่างๆมารวมๆกันถึง39วิทยาลัยก่อนมาเป็นมหาวิทยาลัย Oxford เนี่ยครับ นะมีวิทยาลัยตั้งอยู่แล้วเนี่ย39แห่งแล้วก็แต่ละแห่งก็กระจัดกระจายกันไปเนี่ยครับก็เลยรวมกันเป็นมหาวิทยาลัย นะจากวิทยาลัยรวมเป็นมหาลัยนะครับก็เลยมีที่ตั้งหลากหลายนะแต่ละที่ก็เป็น Oxford ทั้งนั้นแต่ว่าคนละวิทยาลัยคนละ college นั่นเองนะครับ แล้วก็บอกว่าศิษย์เก่าของเขานี่มีชื่อเสียงเยอะนะครับจุดได้โนเบลมานะ28 คนเป็นนายกอังกฤษนะ27 คนนายกไทยด้วยนะครับแล้วก็เขาบอกว่า เมื่อ692 ปีที่แล้วนะครับพ.ศ.อะไรอย่าไปจำเลยนะครับ692 ปีแล้วเกือบ700 ปีที่แล้วนะครับมีความพยายามในการตั้งมหาลัยอื่นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าออกซ์บริดจ์ก็คือ Oxford กับเคมบริดจ์นี่พยายามที่จะ ยื้อไว้นะครับไม่ให้คนอื่นตั้งมหาลัยขึ้นมาได้ก็เลยมีคล้ายๆกึ่งผูกขาดอยู่2มหาลัยแห่งนี้เนี่ยครับอันนี้ในแง่หนึ่งก็สะท้อนนะครับนักวิชาการก็ใจแคบนะนักวิชาการก็มักจะใจแคบเนี่ยครับไม่ค่อยเปิดให้คนอื่นนะครับนะอยากจะได้ความเคารพอยู่ท่าเดียวอะไรแบบนั้นเนี่ยครับโดยทั่วไปเป็นลักษณะของอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยครับผมก็เป็นอาจารย์เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ว่าอะไรนะครับถูกด่าบ้างก็ได้นะครับได้เห็นต่างกันนะครับ ทีนี้ นั่นคือมหาลัย Oxford นะครับแต่ว่าทีนี้ที่เมือง Oxford นี่เป็นยังไงนะครับเมือง Oxford นี่ก็อยู่ริมแม่น้ำเทมส์ซึ่งไหลไปจนถึงนู่นนะครับนะ ที่ลอนดอนนะไหลไปไกลขนาดนั้นก่อตั้งในศตวรรษที่8ตอนนี้ศตวรรษที่28 21แล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็ผ่านมาประมาณ 1,300 ปีโอ้โหไม่ธรรมดานะ 1,300 ปีตั้งก่อนมหาลัยนี่ประมาณ929 ปีนะนี่ตั้งขึ้นมาก่อนนะครับ นะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยครับนะฮะ เมือง Oxford เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นป้อมปราการของวัวนะที่นี่เมื่อก่อนคงจะเลี้ยงวัวเยอะนะครับสืบเนื่องมาจากว่ามีบางช่วงของแม่น้ำเทมส์มันตื้นหน่อยวัวสามารถเดินผ่านไปได้เรียกว่า Ford of Oxen เนี่ยนะครับนะก็คือสิ่งที่เป็นบริเวณที่วัวผ่านเดินผ่านได้เป็นช่วงที่ตื้นๆของแม่น้ำเทมส์อาจจะในช่วง หน้าร้อนหน้าแล้งอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับนะเศรษฐกิจของเมืองนี้แน่นอนนะครับเป็นเพราะการศึกษา การท่องเที่ยวใครใครก็อยากจะดู แฮร์รี่พอตเตอร์ว่าถ่ายทำไปตรงไหนเนี่ยครับรวมทั้งว่ามีอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยนะครับแต่อันนี้สำคัญก็คือการศึกษาการท่องเที่ยวนะครับ ขนาดของเมืองนี่เล็กมากเลยนะครับ46 ตารางกิโลเมตรนะเป็นเมืองระดับเล็กๆของทางสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเนี่ยครับนะ 46 ตารางกิโลเมตรนี่เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเพียงแค่เขตสายไหม ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 45 ตารางกิโลเมตร อันนี้ 46 ตารางกิโลเมตร ใกล้เคียงกับเขตสายไหมเราเลยนะครับ นะ พอนึกภาพออกสายไหมไหมครับ ลอง Google ดูนะครับ แล้วก็มีประชากรอยู่แค่ 163,000 กว่าคน เท่ากับประมาณสัก 3,600 คนต่อ 1 ตารางกิโลเมตร พอๆ กับกรุงเทพนะ กรุงเทพแล้วก็ประมาณ 3,000 กว่า 4,000 เนี่ยครับนะ ต่อ 1 ตารางกิโลเมตรนะ ความหนาแน่นอาจจะไม่ได้ขนาดสิงคโปร์มา 8,000 คนต่อตารางกิโลเมตรนี่แหละครับ แต่ก็ถือว่าอยู่กันอย่างค่อนข้างที่จะหนาแน่น แต่ไม่ได้แออัดอะไรนะครับนะ ก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์อยู่กันมาเรียกว่า 1,300 ปี มหาลัยก่อตั้งขึ้นมาถึงเกือบ 1,000 ปีนะฮะ ก็ 929 ปีแล้วนะครับ นี่คือเมือง Oxford และก็มหาวิทยาลัย Oxford ที่ผมก็พยายามที่จะเล่าให้ฟังพึงทราบพอสังเขปเท่านี้นะครับ